พี่เข้าได้ไหมครับเนี่ย
เอ้ยน้องเราเป็นใครอ่ะ อายุยังไม่ถึงเนี่ยเข้าไม่ได้นะที่เนี่ยรู้ไหม
เฮ้ยนี่มันร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอพี่
อ้าวใช่เหรอเฮ้ยพี่ตาไม่ดีว่ะ
พี่มายืนผิดที่แล้ววันเนี้ย
<laughs> สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่พี่พาทุกคนนะครับนี่เป็น character ก่อนอื่น character นี้เลยเห็นไหมกล้องไม่ต้อง dolly นะพี่หมุนเองเลย
Security
เห็นไหม อันนี้เป็น character หนึ่งที่เมื่อก่อนนี้พี่ได้ทำงานทุกๆคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับ FC ใหม่ๆพี่เองเนี่ยเคยทำงานเป็นบอดี้การ์ดเป็นการ์ด ขับหรูต่างๆแล้วก็ดูแล VIP นะครับตรงนี้ก็คือเป็น character หนึ่งเดี๋ยวนี่เลยที่ อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูนี่ก่อนเลย คือการที่เราจะตัวใหญ่ขึ้นมาได้นะครับพี่วิทย์เองต้องเป็นคนที่กินเยอะมากกินเยอะมากแล้วก็ต้องกินอาหารที่ดีวันนี้พี่วิทย์พาทุกคนมานี่เลยชิม ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนะครับสูตรของนายช้างนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านประจำของพี่วิทย์อีกร้านหนึ่งที่พี่วิทย์เนี่ยเคยมากินหลายครั้งแล้วแล้วก็ชอบสั่งซื้อกลับไปทานที่บ้านเดี๋ยวแต่ก่อนตามเข้าไปดูกันในร้านพี่วิทย์ขอฝากไว้ก่อนเลยไอรอนเทคที่สูงความแข็งแกร่งครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ต้องการที่จะหุ่นดีมีกล้ามเนื้ออย่างพี่วิทย์หรือว่าต้องการรักษาสุขภาพต้องการลดน้ำหนักหรือว่าต้องการซื้อของให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเครื่องออกกำลังกายต่างๆสามารถเข้าไปดูที่เพจของ Iron Tech ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราตามเข้าดูคอนเทนต์กัน มาเดี๋ยวเรามาสั่งก๋วยเตี๋ยวกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมขอสั่งเมนูประจำที่ผมเคยมาสั่งกินเมื่อก่อนนี้ก่อนเอาเป็นอะไรนะเส้นเล็กหมูต้มยำต้มเส้นเล็กตับเนาะ
ต้มยำ ค่ะ
แล้วก็หมูสดตับแล้วก็อีกที่หนึ่งเส้นเล็ก แห้งหมูสดเอาหมูสดตับ
ค่ะ
ประมาณนั้นมีอะไรแนะนำไอ้ที่เด็ดๆนะ เสิร์ฟให้ผมได้เลยครับ
มีบวกไข่ตาหวานด้วย
ได้
รับไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ไอ้ไม่ทราบว่าร้านตอนนี้เปิดมาตอนนี้คือหลังจากโควิดรอบ3เนี่ยผมมาเดินมาจะมากินนะปรากฏว่าร้านมันปิดอันนี้เพิ่งเปิดมาได้สักประมาณ
ได้ 1 เดือนแล้วค่ะ
พอเดือนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะบอก FC นะครับทุกคนตอนนี้เป็นร้านที่อยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะสะพานบางปูเนาะใกล้ๆวัดสวนแก้ว
ทานของอ้อมค่ะ
อยู่ตรงคลองอ้อมโอ้โหกว้างเกินนะครับคลองอ้อมเนี่ยเอาตรงใกล้ๆสะพานปูใกล้ๆวัดสวนแก้วครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ location ไว้เนาะแต่สำหรับเพื่อนๆ FC ไหนจะสนใจจะมาตามกินก็ตามพี่วิทย์มาได้โอเคเดี๋ยวตามนั้นเดี๋ยวรบกวนจัดให้ผมสักหน่อยหนึ่งผมเป็น
ค่ะ
signature 2อย่างที่ผมสั่งไปแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอะไรแนะนำเด็ดๆมาได้เลยครับ
ค่ะ
สัก 5-6 อย่างก็ได้ ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันครับเดี๋ยวพี่วิทย์พาไปดู location มาครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ทั้งหมดเลยของอาหารที่เราจะต้องชิมกันวันนี้ครับของร้านที่เรียกว่าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านขายดีอันดับต้นๆเลยเดี๋ยวพี่บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญน้องเจ้าของร้านที่แบบเป็นหนุ่มหล่อมาดแมนกล้ามบึกไม่แพ้พี่เลยทีเดียวเดี๋ยวขอเชิญน้องเจ้าของร้านครับผม ขอเรียนเชิญคุยกันแป๊บนึงแนะนำอาหารให้เพื่อนๆหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องบอกว่าพี่ก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเบื้องต้นนะครับ
ครับพี่
ไม่ทราบว่าตอนโควิดนี่ปิดไปพี่มากินก็ มาก็รู้สึกร้านปิดนี่เปิดมาได้นานอย่างไม่รู้
ใช่ครับ ได้ประมาณ1 เดือนแล้วครับพี่
อยากจะฝากบอกกันเลยถ้าร้านอยู่บริเวณไหนเนี่ยอย่าให้
ตอนนี้ร้านอยู่ตรงคอสะพานนะครับ
คอสะพานบางปูตรงคออ้อม
บางปูใช่ครับ
ใกล้ๆสวนแก้วครับ
ห่างจากวัดสวนแก้วกิโลเดียวครับผม
ดูฮะลำบึกเลย มาฝากลิงก์ร้านไว้ใต้ description ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเดี๋ยวเห็นเมนูอาหารแล้วก็เห็นบรรยากาศร้านอยากจะติดตามพี่วิทย์มาลองชิมดูพี่วิทย์ก็นำเสนอเลยครับอาหารบนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองพิจารณาดูเฮ้ยแต่พี่วิทย์การันตีได้ในเรื่องรสชาติเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำอยู่กินบ่อยอยู่อ่ะอันดับแรกนี่อยากจะให้น้องลองแนะนำครับ
ถามเขาก่อนไหมว่าจริงไหมมากินบ่อยจริงเปล่า
กิน
จริงครับพี่
เออจริงเออ
ประจำอยู่ ต้องบอกว่าน้องเขาเมื่อก่อนนี่เคยอาจจะอยากจะมาออกกำลังกายกับพี่วิทย์แต่เรื่องจากเวลาเนาะ
ครับ
อาจจะมีเวลาน้อยมาทำธุรกิจงั้นไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างครับตรงนี้
อันนี้จะเป็นเกาเหลาต้มยำครับ
เกาเหลาต้มยำ
ครับผมอันนี้จะเป็น
อ่าฮะ
เส้นเล็กต้มยำครับพี่ใส่ไข่ตาหวานครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นเล็กแห้งครับ
ครับผม
signature ของที่ร้านคือลูกค้าจะชอบสั่งไข่ตาหวานตัวนี้ครับพี่
ไข่ตาหวานฮะ
ไข่ตาหวานคืออะไรครับพี่
ดูดิ
มันจะเป็นไข่เป็ดครับพี่แต่มันมีวิธีการทำที่
ทำให้ไข่แดงมันออกมาอยู่ด้านข้างเห็นชัดเจนเลยมันตรงเนี้ยมันแต้มออกมามันสีแดงๆเนี่ยก็แบบเป็นวิธีการทำที่แปลกดี
ใช่ครับ
จุดขายของทางร้านเลยแล้วก็อันนี้ครับเมนู
อันนี้ผัดไทยกุ้งผัดไทยกุ้งสดครับ
ทำจานมาได้แบบหรูหราอย่างกับร้านภัตตาคารเลยครับ อันนี้ไม่ทราบว่าขายจานเท่าไหร่
ถ้าเป็นผัดไทยกุ้งสดขายจานละ65ครับ
65ดูถ้าเกิดไปอยู่ร้านอาหารนี่พี่บอกว่าเลยมี120 บาท
พี่วิจกโชว์ขึ้นมาหน่อยนี่
อย่างต่ำ นี่ให้เพื่อนๆดู
มันไม่น้อยนะ
มันจัดจานมาแล้วก็ขนาดปริมาณไม่น้อยครับแล้วดูเส้นน่าจะผัดมาแห้งน่ากินคือผัดไทยบางร้านนี่ผัดแฉะ
ครับ
เส้นแฉะไปเละไปไม่น่าทานเลยแล้วก็ด้านสุดท้ายนั่นก็คือทุกคนรู้อยู่แล้ว เป็นหมูสะเต๊ะที่ทุกคนมาก็ส่วนมากก็จะเป็นสั่งทานกันเนาะ
ใช่ครับพี่ของกินเล่นครับ
ทานเล่นกัน ต้องบอกว่าตอนนี้ทางร้านเป็นไงบ้างครับเปิดมาได้สัก หลังจากที่โควิดเริ่มคลายล็อกแล้วก็ให้เปิดร้านอาหารเนี่ย
ครับผมก็
ลูกค้าเริ่มกลับมาเยอะยังครับ
เริ่มกลับมาเยอะแล้วครับก็
จริงๆร้านเนี่ยคนเยอะมากครับเพราะคนเข้ามานั่งกินยิ่งช่วงพักเที่ยงเนี่ยรถลานจอดรถนี่เต็มเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากอย่างไงพี่วิทย์ขอลองชิมอาหารดูว่าเหมือนเดิมไหม
ได้เลยครับ
ไม่ได้เปลี่ยนพ่อครัวเพราะเห็นคุณแม่ทำอยู่
ครับพี่
ขอบคุณมากครับผม
ได้เลยครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ นี่ดูตะเกียบก็อยู่ในซองหีบห่อที่สะอาดนะครับใช้แล้วทิ้งเลย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวชามแรกที่พี่วิทย์จะลองชิมให้ทุกคนนะครับอันนี้เลยเส้นเล็กต้มยำ เพราะว่าเดี๋ยวเรารีบกินเส้นก่อนจริงๆมันวางอยู่สักพักแล้ว ก่อนอื่นพี่วิทย์ไม่ปรุงเลยนะครับเพราะร้านนี้ต้องบอกว่าเขาปรุงรสชาติมาได้ค่อนข้างจัด ค่อนข้างจัดละสำหรับคนที่ไม่กินจัดก็ชิมก่อนนะพี่วิทย์แนะนำให้ชิมก่อน น้ำก่อนเลย จัดจ้านครับบอกเลย คือจัดอร่อยนะเผ็ดก็เผ็ดนะแต่ว่าเผ็ดกินได้พี่วิทย์เป็นคนที่กินเผ็ดไม่เก่งแต่ร้านนี้กินเผ็ดแล้วมันเผ็ดอร่อยอะ ตั้งทิ้งไว้ตั้งนานนะครับแต่รู้สึกเลยว่าอันดับแรกที่พี่วิทย์จับเส้นขึ้นมาเนี่ยเส้นยังเหนียวนุ่ม ยังไม่เขาเรียกอะไรนะอืดเส้นยังไม่อืด เส้นเหนียวนุ่มครับ เส้นยังมีความเหนียวนุ่มเด้งอร่อยแล้วก็ อันนี้ ไข่ตาหวานเป็นไข่เป็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่วิทย์ลองตักชิมนิดนึง เขาทำยังไงก็ไม่รู้นะทำให้ไข่แดงมัน ดูมันเป็นเยิ้มอย่างเงี้ย ทุกคน ไข่มันเยิ้มไข่แดงมันเยิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม ไข่แดงมันยังเยิ้มอยู่เฮ้ยอร่อยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดิน่ากินมากเลย มันทำให้นัวขึ้นนะ เวลาเอาไข่แดงมาใส่ในน้ำแล้วนัวขึ้นเลย ครีมมี่ดิ ไปที่ พี่วิทย์แนะนำลองสั่งกินกันดูครับ
ต่อไปกินอะไรดี
ต่อมาเดี๋ยวพี่วิทย์ขอเป็นเส้นอีกอย่างหนึ่ง
นี่เหรอเล็กแห้ง
เส้นเล็กแห้งครับ เส้นเล็กแห้งแล้วก็มีน้ำซุปมาให้ เดี๋ยวขอลองนะช้อนคันเดียวเลยพี่วิทย์ทานคนเดียว ตากล้องวันนี้ไม่ได้ทาน ตากล้องทานข้าวมาแล้ว
สงสารพี่กลัวพี่จะหิว
เอ๊ะแต่ว่าที่นี่เขาไม่ใส่นี่นะซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำไม่มี
ซีอิ๊วดำมันต้องบะหมี่ไหมเหรอพี่
บะหมี่ใช่ไหม
ใช่
แต่แห้งต้องใส่ปะ
แล้วแต่ร้านเนาะ
แล้วแต่ร้านนะแล้วแต่สูตรนะ ขอลองชิมได้เป็นไง อันนี้เดี๋ยวเขาให้ คือ เหล่าบรรดาเครื่องปรุงหรือว่ารสชาติต่างๆมันอยู่ที่ก้นถ้วยครับเขาจะปรุงใส่ก้นถ้วยมาแล้วก็เอาเส้นโปะมาเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนเนาะเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่ทั่ว คนเสร็จแล้วอันดับแรกขอลองตับก่อนเลยนุ่มไหม เนื้อตับชิ้นใหญ่ๆครับ ตับไม่กระด้าง ชิ้นตับหนาพอสมควรครับแต่ไม่หนาไปถ้าหนาไปแล้วกินกระด้างไม่อร่อย เอ๊ะแต่อันนี้รู้สึกเส้นเล็กกว่าเมื่อกี้เนาะเส้นเหมือนกันแหละ <coughs> อร่อยหมดพี่บอกว่าตัดสินใจไม่ถูกเลยระหว่างสองชามนี้อันไหนให้เบอร์หนึ่งต้องบอกว่ามันอร่อย อร่อยที่แบบเขาชำนาญแล้วเขาเก่งทางด้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไข่มันต้องชิมแล้วนะไข่ตาหวานเหมือนเดิมครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านครับทุกคน เขาทำมาได้แบบลงตัวแล้วก็เหมือนกันทุกชามเลยเนี่ยสองถ้วยของเรานี่เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเจี๊ยบ
เหมือนไข่แดงลาวา เหมือนพอตักลงไปแล้วไข่แดงมันเยิ้มลงมาลงน้ำแล้วน้ำมันจะนัวข้นขึ้น เดี๋ยวพี่วิขอหมูที ก็อร่อย หมูก็นุ่มไม่กระด้าง ต่อมา พี่ขอเป็นเกาเหลาครับ เกาเหลานี่สำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรนะกำลังไดเอทเหมือนต้นไหมต้นไดเอทต้องกินแป้งน้อยใช่ป่ะ
แป้งน้อย
เพราะว่า แต่ละคนอุ๊ยดูผักตำลึง ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวใส่ผักตำลึงหนาๆเยอะๆอย่างนี้เลย
นี่เขาเอาไปเอาจากข้างล่างเนี่ยเลย
ไอ้บ้า <laughs> ผักเขาปลูกหรือตลาดมั้ง ดูเยอะมาก ต้องบอกว่าผักตำลึงใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่อย่างนี้บางทีใส่ให้มันหน่อยเดียวอะตามร้านทั่วๆไปอะดูเนี่ย
ช่วงนี้ผักแพงด้วย
ผักน้ำท่วมไงตลาดหรือว่าสถานที่ปลูกมันน้อยลง แล้วก็ขนส่งก็ลำบากอีกตอนนี้ ข้าวของก็เริ่มขึ้นกัน แพงว่าผักชีแพงไหมเหรอพี่ไม่ได้จากตลาดเอง
เขาบอกโลละ300
บ้าบอคอแตก แพงเหลือเกินเอาลองดูนะน้ำเป็นไง น้ำนี่พี่ไม่ปรุงสักที่นะพี่บอกแล้ว ใครมาปรุงนี่พี่บอกว้าวอ่ะเฮ้ยมึงกินรสจัดขนาดเลยเหรอต้องบอกว่าพี่นี่รสจัดละ อร่อยจริงเติ้ลอร่อยอร่อยเพื่อนๆ คืออันนี้สามชามนี้อร่อยทุกชามเลย ตับเขาสไลด์มาพอดีพอดีเราบอกว่าตับเขามีอะไรความนุ่มไม่กระด้างกินอร่อย อันนี้พี่ให้เป็นเบอร์หนึ่งนะ อันนี้พี่ตัดใจได้แล้วพี่ให้เป็นเบอร์หนึ่ง
เกาเหลาเหรอ
เป็นเมนูแนะนำสำหรับตัวพี่เองนะถ้าเกิดเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆคนไหนตามมาทานเนี่ยอย่าลืมเกาเหลาหมูครับ สุดยอด
จัดว่าเด็ด
ผักเยอะด้วยคนที่รักสุขภาพตัวนี้ดีมากไม่มีเส้นนะ อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวขอไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่ให้ไปแล้วเกาเหลาเบอร์หนึ่งแต่ยังไม่ได้ชิมผัดไทยเลย แต่คิดว่าคงไม่เปลี่ยนใจอะเรื่องก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขอดูผัดไทยหน่อย ออกก่อนเลยเต้น ผัดไทยทุกคนคงผมพี่วิทย์ว่าทุกคนคงกินกันประจำอยู่แล้วเนาะ สำหรับอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะพี่ว่า เดี๋ยวก่อนกินก็ต้องนี่ก่อนเลย มะนาว มะนาวฉีดไป
ไม่ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย
ฮะ จะดีอ่ะเลยไปละช่างมันเนี่ยไม่ทันละ แต่ว่าเราทิ้งไว้นานแล้วเนาะไอ้เส้นมันเริ่มเป็นก้อนเนี่ย มันเป็นปึก แต่ว่าอันนี้พี่วิทย์สัมผัสได้อย่างหนึ่งสำหรับคนกินผัดไทยอ่ะแต่มันแล้วแต่คนชอบนะเติ้ลชอบเส้นแฉะหรือเส้นแห้ง
ผมชอบแบบพอดีพอดีอ่ะ
แห้งไปก็ไม่อร่อยใช่ไหม
แห้งไปก็ไม่อร่อย
แต่อันนี้พี่รู้สึกว่าเส้นแห้งกำลังกินแห้งกำลังนะ
กำลัง
ก็คือถือว่าผัดได้ดีชำนาญเลยอ่ะแต่บางที่เนี่ยโอ้โหแบบน้ำแฉะเส้นเละอย่างเงี้ยไม่อร่อยเลยเดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นไง เส้นก็ชนะเลิศนะครับพี่น้องบอกเลยว่าอร่อย เท่าไหร่นะ
65 บาท
65
มีกุ้งด้วยปะ
มีกุ้ง หลายตัวนะแต่กุ้งไซส์ก็ประมาณนี้คือราคา65เดี๋ยวลองชิมกุ้ง
แกะมาให้ด้วยนะ
แกะหางเหลือแต่ท่อนหางมาให้เดี๋ยวเขาลองชิมกุ้งเป็นไงเด้งนะ กุ้งสดระดับหนึ่ง ดีเลย ก็ พี่ยังให้อะไรเบอร์หนึ่งรู้ไหมเติ้ลเดาเนี่ย
เกาเหลา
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 แต่ผัดไทยนี่พี่ชอบผัดไทยนี่ พี่กินมาเยอะร้านนะแม้กระทั่งร้านดังๆ จานหนึ่งระดับ100 กว่าบาทเนี่ยพี่ว่าอันนี้โอเคเลย อร่อยอร่อยกว่าอีกด้วยอร่อยกว่าพี่การันตีว่าเส้นทำดีแล้วรสชาติที่ ติดมากับเส้นเนี่ยเขาผัดซอสมาได้แบบเขาเรียกอะไรนะเข้ากับเส้นแล้วอร่อยดี สูตรซอสดีอ่ะ อร่อยอร่อย แต่เรื่องพริกเรื่องถั่วพี่ไม่ใส่เพิ่มนะเพราะว่าพี่ไม่ใช่สายพริกไม่ชอบแต่จริงๆแล้วต้องใส่พริกป่นนิดนึงเพื่อให้มันหอม ของพี่ไม่เอาแล้วกันเพราะว่านิดเดียวพอแล้วแตะปลายช้อนพอแล้ว กินเผ็ดไม่เป็น โอเค เดี๋ยวทั้งหมดนี้พี่ก็ขอ อันนี้เบอร์หนึ่งเลยมาก่อน มาก่อนเลย เดี๋ยวขอกินนี่ก่อนเพราะว่า
ยังไม่ครบเลยนี่หมูสะเต๊ะ
หมูเต๊ะยา
โอ้โหลืมไปได้ยังไง
เยอะจัด หมูเต๊ะนี่จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะทานจริงจังก็ได้ทานเล่นก็ได้เนาะ นะ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครทานหมูเต๊ะจริงจังนะ
เพราะว่า มันเป็นเมนูติดมาทางร้านทุกร้านอ่ะอันนี้ใส่มาในน้ำยา
แยกก็ได้พี่กินแยกก็ได้
ไม่แยกกันเนาะ น้ำเขาเรียกอะไรน้ำอาจารย์นะ
อาจารย์
ปั๊บ แล้วนี้ขอตักใส่คำเลยนะ น้ำตัวนี้ก็น่าจะพี่ว่าเหมือนกันทุกร้านไอ้สำหรับนี้นะไม่เชียร์อะไรเท่าไหร่ น้ำอาจารย์ก็ นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ย หอมกะทิเนี่ย หมูนุ่มแล้วหอมกะทิแล้วก็ไม่มีชิ้นมันนะ ไม่มีชิ้นมัน
เนื้อล้วนๆ
เดี๋ยวพี่วิทย์ลงนี้เลย เพื่อ FC ทุกคนครับ3 คำไอ้สามไม้รวดเลย เดี๋ยวนะขออาจารย์ข้าวนิดนึง ก็อร่อย ผักกินเยอะๆดีครับ ก็ ทั้งสี่ชามเนี้ยพี่วิทย์ชิมแล้วนะครับ ที่อยากจะให้เบอร์หนึ่งเลยอ่ะก็คือเกาเหลา เดี๋ยวพี่วิทย์กินทั้งหมดนี่เลยเมนูนี้พี่วิทย์ทานไปแล้วไม่ใช่เกาเหลา อันนี้ พี่ชอบนี้เลยแล้วเป็นเมนูสุขภาพที่พี่วิทย์แนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับลองถ้าเกิดมีโอกาสมาพี่วิทย์ลองสั่งทานตามพี่วิทย์ดู เกาเหลาแต่ว่าน้ำค่อนข้างเข้มข้นอร่อยมากคือไม่ต้องปรุงพี่วิทย์แนะนำเลยไม่ต้องปรุงครับลองชิมดูลองกินดูพี่วิทย์ต้องคิดว่าต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนแล้วลอง มีโอกาสมาครับตามมาลองมารับชมดูลองมาชิมดูที่ร้านนี้ได้เลย ไปละเดี๋ยวพี่วิทย์ลองชิมต่อกินต่อให้หมดนี่แหละ ขอตัวครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆทั้งหมดนี้ก็คือเป็นอาหารที่พี่วิทย์ได้มาชิมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพี่วิทย์ confirm เลยอาหารที่ร้านนี้รสชาติดีแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากกับ วัตถุดิบแล้วก็ในเรื่องของรสชาติที่อร่อยนะครับอย่างเช่นผัดไทยนี่น้องเติ้ลเป็นไง
อร่อยมาก
ผัดไทยนี่พี่วิทย์สั่งมาเพิ่มอีกจานนึงนี่ครับ2 จานให้น้องเติ้ลกินบอกว่าอร่อยผัดไทยจานละ65เอง ดูแล้วคือเป็นผัดไทยกุ้งสดที่จัด ฟอร์มจานมาสวยงามแล้วก็ให้เส้นให้เนื้อให้วัตถุดิบมาค่อนข้างเยอะคุ้มค่ามากตัวนี้ถ้าเกิดพี่ไปกินที่ร้านอาหารแบบหรูๆหน่อยก็มี100 120 160นะครับแล้วก็อีกอย่างที่พี่วิทย์ต้องบอกว่าพี่วิทย์ชอบก็คือตัวนี้ หมดไปละเหลือแต่น้ำพี่วิทย์ขอไม่กินมากนะเพราะว่าปรุงรสมาค่อนข้างเข้มข้นมากต้องบอกว่าเรื่องน้ำตรงน้ำตาลก็ต้องพอควรแหละก็คือนี่เลยเกาเหลา เกาเหลาอร่อยเพื่อนๆพี่ฝากไว้อีกจานหนึ่งที่เป็น จานแนะนำของพี่วิทย์และกัน signature ของพี่วิทย์เนาะก็คือเป็นเมนูที่พี่วิทย์กินแล้วพี่วิทย์ชอบแล้วก็พวกไอ้เส้นเล็กเส้นอันนี้ให้เติ้ลชิมไปจานหนึ่งพี่วิทย์ก็ว่าเส้นเล็กก็อร่อยทุกอย่างเลย รสอาหารค่อนข้างที่จะเสมอต้นเสมอปลายทุกเมนูครับ ร้านนี้คุณภาพดีแล้วก็บรรยากาศร้านก็ชิลๆนั่งกันแบบครอบครัวเพลินๆเสียงเพลงละมุนละมุนหน่อยแล้วก็อยู่ริมน้ำครับบรรยากาศน้ำเย็นๆถ้าเกิดเพื่อนๆมากันที่ร้านเนี่ยช่วงเวลาค่ำก็จะเป็นเมนูอีกแบบนึงจะเป็นแนวของดนตรีสดร้านอาหารแบบพา เพื่อนๆพาสาวๆมาดินเนอร์กันได้เดี๋ยวพี่วิทย์จะมาทำ
อยู่ข้างหลังนู่น
อยู่ริมน้ำนู่นเลยเป็นคลองอ้อมแม่น้ำกว้างๆอยู่เดี๋ยวไว้พี่วิทย์จะมาทำรีวิวไว้อีกสักเทปหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไว้ฝากเพื่อนๆลองติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามรับชมก่อนที่จะจากลาไปก็พี่ขอฝากสปอนเซอร์พี่วิทย์ด้วยครับ Iron Tech ที่สุดของความแข็งแกร่งแล้วก็ใครที่สนใจจะติดตามมาทานตามพี่วิทย์ก็เดี๋ยวพี่วิทย์ทิ้ง ที่อยู่ด้านล่างไว้เติ้ลฝากไว้ด้วยเนาะก็ทำแปะสถานที่ไว้ให้เพื่อนตามมากินมาทานกันได้วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไปแล้วสวัสดีครับ เย้